พบกันระหว่างเจ้าบ้านครับหนองบัวพิชญ เอฟซี รับการมาเยือนของทางด้านช้างศึกยุทธนาที สุพรรณบุรี เอฟซี ครับณสนามพิชยสเตเดียมมาดูผู้เล่นทั้งสองทีมครับมาดูของทางด้านทีมเยือนก่อนครับสุพรรณบุรี เอฟซี ประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลขหนึ่งครับสหวิทย์ขำเปี่ยมหมายเลขสามรชานนท์กัญญาทองหมายเลขห้าณัฐวุฒิสาและหมายเลขหก นรเศรษฐ์หลักทองหมายเลขแปดวสันต์หมแสนหมายเลขสิบสี่ดนุสรณ์วิจิตรปัญญาหมายเลขสิบเก้ามัคควันเกิดอนันต์หมายเลขยี่สิบโจเซฟโอบามาหมายเลขสามสิบเจ็ดกันทั้งสองทีมเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี นะครับเก็บสามแต้มได้ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหนองบัวพิชญ เอฟซี เก็บสามแต้มได้ ก็จะขึ้นไปอยู่หัวตารางเช่นกันนะครับท็อปห้าโอเคครับคิกออฟนะครับ ลูกนี้ไม่เข้าใจครับเสียบอลไปบอลอยู่ที่ทางด้านหนองบัว ยกเข้ามาตรงกลาง นี้ ได้บอลและลองยิงครับลูกนี้ เสียไปนิดนะครับ ออกหลังไป ผานุพงษ์ลองยิงครับ เฉียวเสานิดนึงครับ น่าเสียดายครับของทางด้านเจ้าบ้าน บอลกลับมาอยู่ที่สุพรรณ อัครวิทย์คืนหลังไปไม่ดีครับลูกนี้ชาวิน ยังอยู่ที่ชาวินครับเอาบอลคืนกลับมาได้ ไหลให้เพื่อน เก็บบอลได้ไหมชาวินลูกนี้ผู้ตัดสินว่าอย่างไรครับ เขาเป็นเสียฟ้าครับแต่ว่า น่าจะไม่ได้อยู่ในเขตโทษครับเป็นฟรีคิกของทางด้านเจ้าบ้านครับหนองบัว ผู้ตัดสินให้สัญญาธีรพงศ์มองแล้วเปิดมาหน้าประตู ได้ยิงอีกครั้งนึง ยังติดบล็อกลูกนี้ วีรยุทธ์ครับ แต่ว่าบอลยังอยู่ที่เคนโตเคนโตเปิดมาหน้าประตูได้ครับนิวสัน แต่ไม่ตรงประตูครับออกหลังไป ได้หวาดเสียวอีกครั้งนะครับของทางด้านเจ้าบ้าน ลูกนี้วีรยุทธ์ซ้ำแต่ว่า เคนโตเก็บแล้วก็เปิดมาได้ครับ พลาดโอกาสไปครับของด้านนี้ สั้นๆกับณัฐวุฒิครับมาที่วิชิตธานีอีกครั้งหนึ่ง ไหลมาคืนกลับมาที่วิชิตเปิดมาหน้าประตู เคนโตเก็บได้ครับ ชาวินได้ยิงครับลูกนี้ แต่ว่าไปตรงตัวทางด้านสหวิทย์ครับโอ้ พลาดจังหวะจบสกอร์อีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านหนองบัว ได้ยิงเต็มๆเลยครับเต็มข้อเลยแต่ว่า ดันไปตรง ตัวสาม ไหลสั้นๆกัน วีรยุทธ์วีรยุทธ์มองแล้วเปิดมาหน้าประตูครับลูกนี้นิวซันอืม ก็ยังเป็นผลของทางด้านสาวิทครับออกมาเคลียร์บอลแล้วก็ ผู้ตัดสินครับเป่าหมดครึ่งเวลาการแข่งขัน ช่วงพักครึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งครับ ชาตรีวิชิตธานี วิชิตสั้นๆกับวิรยุทธ์ ก็เสียไปแต่ว่ายังเอาตัวรอดได้ครับลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร แทงเลยครับ ลูกนี้กุสตาโวกุสตาโวได้ยิงครับอืมก็ ไปตรงตัวของด้านปรินครับก็ให้แพทย์ประจำทีมครับลงไปดูอาการ โอ้ลูกนี้ แหละ ไหลมาตรงกลางที่นรเศรษฐ์ ลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับอยู่ที่นิวสันมาที่วีรยุทธ์ วีรยุทธ์ยังไงครับหลังจริงมาแล้วลองยิงครับอืม ถ้าไม่ทัน แต่ว่าออกหลังไปครับเป็นบอลเตะมุมของทางด้านหนองบัว ลูกนี้วีรยุทธ์ อ่านเกมออกครับออกมาเคลียร์บอล มาดูในเกมกันต่อครับเป็นบอลทุ่มของทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟซี ปิยพลทุ่มไกลมาหน้าประตู โดนมงไปได้ปิยพลอีกครั้งหนึ่งเบิ้ลบอลขึ้นมา อยู่ที่วีรยุทธ์ วีรยุทธ์มาที่นิวสันนิวสันลองยิงครับลูกนี้ ชนเสาครับ บอลอยู่ที่ทางด้านหนองบัว เคลียร์บอลขึ้นมา ลูกนี้ครับปิยพล ไม่ตรงประตูครับ ออกหลังไป น่าเสียดายเลยครับ สองจังหวะติด นิวซันลองยิงครับโอ้ สาวิทก็ นิวซัน ขึ้นมาที่วีรยุทธ์ ธีรพงศ์เปิดมาหน้าประตูลูกนี้ยังไงครับไม่พลาดครับ ทางด้านเจ้าบ้านครับได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสอง ธนาวุฒิโพชัย ครับ กลายเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับเปิดสกอร์ได้ก่อนในเกมวันนี้ครับในนาทีที่เจ็ดสิบหก
เปิดเกมลุกเปิดเกมบุก ได้โอกาสตั้งหลายรอบนะครับ สุดท้ายก็มาเปิดสกอร์ได้ครับสกอร์แรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกนี้ วิรยุทธ์ธีรพงศ์เปิดมาได้ดีครับ ธีรพงศ์เปิดมาแต่ว่า เดี๋ยวสินให้เสียครับยูกิ ยูกิเปิดมาหน้าประตู ก็ยังไม่พ้นมือปรินครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับต่อหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาที กลายเป็นสกอร์ในวันนี้ครับเป็นฐานะเจ้าบ้านครับหนองบัวพิชญ เอฟซี เปิดบ้านชนะสุพรรณบุรี เอฟซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็